แต่ที่ดูเหมือนจะผ่อนคลายไปแล้วล่วงหน้าก็คือบรรดานักลงทุนในตลาดหุ้นล่ะค่ะเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้ปรับตัวสูงขึ้นประเมินกันว่าก็คงจะรู้สึกผ่อนคลายลงไปนะคะหลังจากที่รัสเซียได้ประกาศถอนกำลังทหารออกไปบางส่วนจากที่ประชิดพรมแดนยูเครนก็คงจะต้องจับสัญญาณนะคะว่าท่ามกลางวิกฤตยูเครนจะส่งผลต่อการลงทุนในระดับเฉพาะหน้าอย่างไรแต่ในระยะยาวก็เริ่มประเมินกันแล้วนะคะเริ่มได้เห็นราคาพลังงานที่สูงขึ้นประกอบกับอีกด้านหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเงินเฟ้อที่ก็คงจะทำให้นักลงทุนกังวลไม่น้อย แต่วันนี้น่าสนใจนะคะว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงราคาทองคำก็ตกลงราคาก๊าซธรรมชาติตกลงไปด้วยนะคะหลังจากที่นักลงทุนอาจจะประเมินว่าสถานการณ์เริ่มเห็นแนวโน้มที่จะผ่อนคลายอีกด้านหนึ่งค่าเงินรูเบิลของรัสเซียแข็งค่าขึ้นด้วยค่ะดิฉันได้คุยกับนักเศรษฐศาสตร์แห่งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาของประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ ดร.กิริดาเภาพิจิตรและขอให้ประเมินสถานการณ์ที่มองเห็นจากวิกฤตยูเครนว่าส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไรคะ
อย่างแรกเลยที่คุณณฐากล่าวไปก็คือเรื่องพลังงานนะคะ เรื่องแก๊สธรรมชาตินะคะ เรื่องน้ำมันเนี่ยนะคะ ราคาก็ขึ้นไปรอละนะคะ เพราะว่าก็มีการสต็อกน้ำมันเกิดขึ้นนะคะ เพราะไม่รู้สถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องอันที่สองเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้คุยไปก็คือว่าพอเกิดความไม่แน่นอนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่คนก็อยากจะเก็บสินทรัพย์ที่เขาคิดว่าปลอดภัยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทองนะคะ ราคาทองก็เลยขึ้นไปรอแล้วนะคะ อันที่สองก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ พบว่านะคะพอมีความไม่แน่นอนเนี่ยหลายๆคนก็มาถือนะคะถือเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งขึ้นไปนะคะ รวมถึงพวกพันธบัตรนะคะ รัฐบาลของสหรัฐด้วยนะคะ อันนี้ก็แข็งขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะหมายถึงว่า yield นะคะหรือว่า return เนี่ยมันก็ขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะมีความต้องการถือมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะทั้งทั้งเรื่องของราคาพลังงานนะคะเรื่องของค่าเงินนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า รัสเซียเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เพียงแต่เป็นผู้ผลิตจะมีการน้ำมันกับแก๊สธรรมชาตินะคะเขาเป็นผู้ผลิตนะคะรายใหญ่ของแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะที่เอาไปผลิตเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะคะซึ่งก็คือถ้าจำไม่ผิดคือพาลาเดียมนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็ทำให้นะคะราคาของแร่ตัวนี้ขึ้นไปนะคะ เลยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วสถานการณ์เซมิคอนดักเตอร์ที่กำลังขาดแคลนอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะราคาก็ขึ้นไปสูงอยู่แล้วนะคะถ้าขาด ตัววัตถุดิบตัวนี้อีกนะคะก็จะทำให้การผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันก็ต้องช้าลงไปอีกนะคะอันนี้ก็ทำให้ราคาเซมิคอนดักเตอร์ในโลกเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ
คือคนไทยเวลามองวิกฤตยูเครนก็อาจจะรู้สึกว่าไกลตัวนะคะดร.กิริดาแต่ว่าจริงๆในแง่ของกระเป๋าเงินคนไทยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เราคุยกันมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะถ้าเรามีทองอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนนี้ก็นะคะทองราคาขึ้นนะคะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็คือว่าพอราคาน้ำมันขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ก็กระทบเราละเพราะว่าเราต้องนำเข้าน้ำมันนะคะเราถึงเห็นว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยนะคะทางนะคะบริษัทน้ำมันก็จะประกาศขึ้นราคานะขึ้นราคาเกือบนะคะทุกอาทิตย์เลยบางอาทิตย์สองครั้งด้วยซ้ำนะคะแต่อย่างที่เรียนว่ามันไม่ใช่แค่ราคานะคะในตลาดโลกที่ขึ้นแต่เพราะว่าค่าเงินบาทเราอ่อนลงด้วยนะคะเนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งอย่างที่เมื่อกี้เรียนนะคะก็ทำให้ค่าเงินบาทไปเทียบกับดอลลาร์เนี่ยมันก็อ่อนลงเราก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นนะคะในการที่จะไปซื้อ ของนำเข้ารวมถึงน้ำมันด้วยเพราะฉะนั้นพอแปลงค่าเงินบาทแล้วเนี่ยราคาน้ำมันในบ้านเรามันก็เลยยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่กระทบเรากระเป๋าสตางค์เราโดยตรงเลยนะคะส่วนในเรื่องการผลิตอย่างเมื่อกี้ที่เรียนว่าถ้าเซมิคอนดักเตอร์นะคะขาดเพิ่มขึ้นหรือว่าราคาขึ้นแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบต่อการผลิตอย่างเช่นรถยนต์นะคะในบ้านเราเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์นะคะต้องใช้นะในการผลิตยานยนต์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะมันกระทบนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของเราอะค่ะ
แร่พาลาเดียมที่คุณกิริดาพูดถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งรัสเซียเป็นผู้ผลิตเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก ก่อนหน้านี้ทั้งโลกมีปัญหาขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์อยู่แล้ว และสถานการณ์ก็เริ่มที่จะคลี่คลายไปในระดับหนึ่ง แต่เมื่อวิกฤตยูเครนรัสเซียกำลังเกิดขึ้นกำลังส่งผลให้อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก็อาจจะเข้าสู่ปัญหาขาดแคลนอีกครั้งก็ประเมินกันแล้วนะคะว่ากว่าจะฟื้นตัวอีกครั้งก็คงจะไปปีหน้า แล้วอุตสาหกรรมรถยนต์เทคโนโลยีในไทยก็คงจะถูกกระทบไปด้วยค่ะ แล้วนโยบายในไทยควรที่จะต้องปรับตัวอย่างไรท่ามกลางวิกฤตยูเครน ดิฉันถามเรื่องนี้ต่อจากดร.กิริดาด้วยค่ะ
ถ้าหากรัฐบาลนะคะจะมีนโยบายช่วยเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยเป็นจุดๆไปนะคะคงไม่ได้ต้องช่วยทุกคนลดราคาทุกอย่างลงนะถ้าจะช่วยเนี่ยคงจะต้องช่วยเป็นเป็นจุดๆไปนะคะไม่จำเป็นต้องช่วยโดยโดยรวมอันนี้ก็คือเป็นเป็นนโยบายอันนึงที่ที่จะช่วยได้ถ้าเป็นเรื่องของการช่วยแบบแบบเจาะจงนะคะแต่อีกอันนึงนะคะที่หลายๆคนเป็นห่วงมากเช่นเดียวกันก็คือว่าเอ๊ะพอราคานะคะขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วเนี่ยนะคะอย่างในสหรัฐเราก็เห็นแล้วว่าอะไรของเขานี่ราคาขึ้นไปสูงมากนะคะเงินเฟ้อเขาขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยนะคะทางธนาคารกลางสหรัฐก็เลยมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคะแต่ของเขาเนี่ยเหตุผลที่เขาต้องขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าราคาที่ขึ้นไปสูงเนี่ยมันไม่ได้มาจากต้นทุนการผลิตอย่างเดียวมันมาจาก ความต้องการสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็เลยขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะไปแตะเบรกนะคะความต้องการสินค้าเหล่านี้เผื่อบางคนอาจจะต้องไปกู้เงินใช่ไหมคะมาซื้อของก็อาจจะชะลอไปหรือบางคนคิดว่าโอ้ราคาดอกเบี้ยดีเอาเงินไปฝากดีกว่านะคะไม่ต้องซื้อของเยอะแบบที่เราตั้งใจไว้ก็จะทำให้ความต้องการสินค้าหรือดีมานเนี่ยมันลดลงนั่นคือนั่นคือวัตถุประสงค์นะคะของการขึ้นดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะคะที่หลายๆคนก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วในไทยล่ะนะคะทางกนง.คณะกรรมการการเงินนะคะ จะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความเป็นห่วงอย่างหนึ่งเพราะหลายๆท่านตอนนี้เราก็ทราบกันว่าเราก็มีหนี้ใช่ไหมคะมีหนี้ครัวเรือนเราเป็นบริษัทนะคะเราก็อาจจะมีหนี้นะคะ แล้วก็เราก็อาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราอยากจะสมมุติว่ากู้เงินไปซื้อบ้านในอนาคตล่ะอย่างเงี้ยนะคะดอกเบี้ยจะขึ้นไหมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ มีความเป็นไปได้นะคะที่ดอกเบี้ยจะขึ้นแต่คงไม่ได้เร็วๆนี้สำหรับประเทศไทยเพราะอย่างที่เรียนว่าเราไม่เหมือนสหรัฐนะคะเราไม่ได้มีความต้องการสินค้าและบริการที่โอ้โหเพิ่มขึ้นมากมายนะคะส่วนใหญ่ เงินเฟ้อของเราเนี่ยหรือราคาของที่ขึ้นเนี่ยมันมาจากฝั่งของต้นทุนนะคะที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านโยบายอันนึงนะคะที่ที่ทางภาครัฐหรือว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยพยายามทำได้ก็คือพยายามจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยนะคะช่วยในการ ใช้หนี้ของประชาชนหรือ เอส เอ็ม อี นะคะหรือว่าถ้าจำเป็นนะคะที่จะต้องกู้ยืมเงินในปีนี้เนี่ยนะคะก็ยังทำได้อยู่โดยที่ต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้สูงมากอะค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ภาครัฐจะช่วยได้ก็คือ อย่าอย่าเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ขึ้นนะคะถ้าจะขึ้นก็อาจจะเป็นปลายปีเลยหรือว่าอาจจะเป็นปีหน้าไปเลยอะค่ะ
ภาวะโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่จบก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ และคำถามก็อยู่ที่พลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจจีน ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก แต่เมื่อจีนยังคงนโยบายโควิดเป็นศูนย์ และยังไม่ได้เปิดประเทศ ก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจในระดับโลกด้วยค่ะ